กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะสาวนางกะสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกแล้วว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด สาวนางกะสิไปถ่ายยายแก้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่อยู่ สาวนางกะบ่ฮู้เนาะ ไป สาวนางกะสิไปถามไปไถ่นำกันกับพี่กับน้อง แล้วไปถามเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจั่งใดมาจั่งใด เพราะว่าสาวนางกะบ่ค่อยอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้อง สาวนางกะไปดำไฮ่ดำนาแต่ละมื้อ นี่กะสาวนางกะหากะมาแต่ดำไฮ่ดำนาพ่อแม่พี่น้อง กะไปถามไปไถ่นำกันเลยว่าเพิ่นไปทางใดมาทางใดเนาะ สาวนางกะ หรือว่าลาวไปหลกกล้า หรือว่าลาวอยู่เฮือน สาวนางกะบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้อง สาวนางกะสิไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดชีวิตเพิ่นเนาะ เพราะว่าสาวนางกะบ่ได้ไปถ่ายเพิ่นแต่เหิงแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปซั่นแล้วกะไปชมไปติดตามนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด เพิ่นอยู่เฮือนหรือเพิ่นบ่อยู่เนาะ ไปถามแต่ไปเบิ่งนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง นางกะได้ไปชมไปเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะเป็นสวนมันเบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ว้า ทางมัน ทางมันผู้ใหญ่บ้านเพิ่น เพิ่นหัก โอ้ หญ้าขึ้นเบิดเลย มันกับหญ้านี่ท่วมกันส่ำกันแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก่อนไป ลาวอยู่บ่ ลาวอยู่เฮือนอยู่บ่ยายนี่เนาะ อ้าว อยู่เฮือน
นี่คือเรื่องอื่นนอนก็บ่ได้อยู่ก็บ่ได้
สบายดียาย
สบายดี
โดย มาแต่ไส
ไปนำกระทิงมาแล้ว ไปนำอยู่เฮือนยายเคนพู้น มาแล้วมันไปอีกพู้น ไปพี้บัดนี้ เมื่อยนำ โอ้ย ถางนำนี่แล้วมันหัก พิลึกอะไรยุงนะ หลายอีหลีได้ยุงนะ ขึ้นไปวียุงเลย ทีนี้เกือบตายนี่ ฮ้อน <laughs> ไปเตะไปเตะ
เจ้าบ่ได้ไปดำนาบ่จ๊ะ
ไปดำมาแล้วมันแสบ เขาบ่ให้ลง เขาบอก เขาว่าก็ลงเป็น <laughs> เขาบ่ได้อันนั้นเลยย่า น้ำผุยนี่ เดี๋ยวมันหาก็ไข้แน่นี่ ไปแซ่ผุยกับบานจึงขึ้นอีกแล้วนี่ ก็สิไปหลกกล้ามื้อนี้ไป เขาก็บ่ให้เฮ็ดนี่จ้ะ ผู้เจ้าเขาหั่นแหละ เขาบ่ให้เฮ็ดแต่เขาย่านมันเปื่อยหั่นนะ เฮ็ดบ่ได้ คันสิว่าแนวหนึ่งก็ได้ มันลงก็ คันน้ำฝนถึกนะ ถึกแต่ฝนมาฮอดเฮือนมันยังบานเบิดเด้ ไคพายุแต่น้ำไผ่แล้วมันคันมันยังละขาง แล้วไคแน่มันบ่บานมันค่อยเหี่ยวหั้นนะ ป้าตัวเมื่อยอีหลีเด้ ยุงหลายๆ นะ จะเบิ่งกว่า
เฮ็ดกินหยังเดี๋ยวนี้
ดังไฟอุดยุง
โอ้
ข้าวกับขนมมาดิเนี่ย เบี้ยกะทิเนี่ยสิ เมื่อคืนนี่หั่น แม่เฒ่ามอนเอาซี้นให้ ก็มาแกงสู่กระทิงกิน กินสองคำนึงตัวเอง มันโล
มันหกพ่อแม่พี่น้อง มันก็สิยุงหลาย เพราะว่าเฮือนสาวนางก็ยังยุงหลายคือกันพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้มันละป่า
มันหกแฮง เฮือนสาวนาง สาวนางก็อยู่แคมป่าคือกันพ่อแม่พี่น้อง ยุงยามนี้มันมีอยู่แล้ว อยู่ไสก็มีเบิด
มีอยู่แล้ว
เฮือนสาวนางก็อาศัยแต่แบบดังฟืนดังไฟ
ดังไฟเอา
จูดอูดไปหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหยังอันนี้ โต่งน้ำใช้บ่
โต่งน้ำใช้น้ำกินเนี่ย แต่ฝนตกแล้วบ่ได้ไปเอาน้ำนะ ฝนตกแล้วก็หาแต่กระตุกเมียในทอกกิน อันนี้ก็ว่าเฮ็ดน้ำใช้
โอ้ ว่าเครือมังอึจะบ่อันนี้
ค่อยปลูก ตายบ่ได้ มันยังเท่านี้นะ
เครือมังอึลาว โอ้ ได้ยอดมันได้กินอันนั้นเฉยบัดนี้
โอ้ย เก็บกินเรื่อยๆ ได้ เช้านี้ก็เอาสามสี่ยอด สี่ยอดบ่เบิดนะ เดี๋ยวจะหม้อยัง
ได้กินเฉย อันยอดเป็นอันนี้
แต่กระทิงนั่นแหละมันกิน ผักอีเลิศ ผักอีตู้ ผักหยังครบเบิดแล้ว มันงำกันอยู่ เป็นอยู่ในแก้ว
มันเพราะว่ามันอยู่แคมป่า พ่อแม่พี่น้อง สวนมัน แต่ยามนี้มันก็แนวมันอยู่แล้ว ยุงหลาย
ยุงหลายอยู่แล้วในป่า
แล้วเจ้าบ่ได้ไปดำไฮ่ดำนาเนาะ
เอาไปเฮ็ดเพียงใดไป เขาก็บ่ให้เฮ็ดผู้เจ้าเขานะ
ก็แนวว่ายันว่าจะไปลกการับเจ้ารับจ้าง
เขาบ่ให้เฮ็ดได้บ่อนเฮาไปฮะ เขาเห็นเบิดแล้วอันนี้ฮะ ผู้ใดก็เบิดบ้านน้อยนั่นก็ได้ มันเปื่อยอีกเฮ็ดแนวใดเขาเอาฮะ ตัวเองสิอยู่ที่หั่นแหละ บ่ได้หลายก็ห้ามัด 10 มัดก็เอาของมาเฮ็ด เขาว่าอดทนเอา มันดีแล้ว ค่อยให้มันเซาไปนำ
มันก็สิเซาบ่ คือว่าสาวนางก็เห็นแต่หึงแล้ว คือบ่เห็นมันเซาจักเทื่อ
อันนี้แหละมันไข้ เจ้าเห็นวางหนึ่ง เจ้าบ่เห็นนะ มันไข้ มันเปื่อย เต็มอยู่พะยะอยู่ บ่เห็นบ่ อันค่อยติดค่อยหยัง เดี๋ยวนี้นะมันไข้แน่นี่ ค่อยไปหาอยู่หน่อไม้ฮะ แต่ค่อยระวัง บ่พอได้ขายเทื่อดอก นี่มันฮ้อนแล้วมันขึ้นนี่นะ คอกับแม่นี่ขึ้นเบิดนี่ นี่ถืกควันฟืนควันไฟแล้วเป็นโลด ตายแล้วยังวะ
เป็นอะไรบ่อนอยู่บ่อนพักบ่อนเช่าเจ้าเดี๋ยวนี้ฮะ
เป็นได้สบาย
เออบ่ได้หัวบ่ได้หยังเนาะ
บ่ได้หัวได้
เออ
เช่าหัวเบิดแล้ว โกมันมาติดให้แล้วมันก็ทั้งขึ้นทั้งขึ้นนำเด้ มันก็เลยเซาหัวพุ่น
เพราะว่าเพิ่นมุงตัวใหม่เบิดพ่อแม่พี่น้อง มันก็บ่หัวแล้ว มันบ่แม่นของเก่า
ตัวใหม่เบิด
มันเป็นตัวใหม่เบิด อันนี้ค่ะ เบิ่งผ้าหอกผ้าเฮือนไปอย่างก็ได้ อันที่อยู่ที่นอนคือได้บ่อนใหม่เบิดบัดนี้
ที่นอนอันนี้บ่ อันแม่ฮักทหารได้เพิ่นให้ อันโอลีซื้อมาให้
เออ
ค่อยทบเครื่องหมอนเนี่ยนะ มันเต็งค่ะ
โดย โดย
หมอนกับผ้า
โดย โดย มันก็
ห้องน้ำเพิ่นซื้อให้นี่ ก็ทิ้งแล้วให้มันนอนเสื้อขาดนั้น
โดย โดย มันก็ดี ดีกว่าเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง
สาดสองผืน
เราก็ได้
หมอนสองหน่วย ผ้าห่มสองผืน เพิ่นซื้อให้ ผ้าห่มน้อย
โดย โดย โดย
พอดีแนวมักนะ แนวเบาๆ หั่นล่ะ
แม่น แม่น มันก็ดี ดีกว่าเก่าแล้ว เพิ่นก็ช่วยมาส่ำนี้ เฮาก็ได้
เพิ่นช่วย
ควันไฟ
กับเชือกมันก็แรงแน่ เพิ่นซื้อให้นี่ ก็หม้อนึ่งอันนึง หม้อแกงอันนึง เพิ่นซื้อให้
โอ้
เพิ่นให้โอลีซื้อให้
โดย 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 มันก็ดี มันก็ดีกว่าเก่าแล้ว ส่ำนี้
มันก็หนากว่าเก่าแล้ว เว้าเนาะ แนวมังอันนั้นออกเบิดแล้วตัวเก่า
เพราะว่ามันก็ใช้ผ้าใช้อันนี้เรียบร้อย อันมุงก็อันใหม่เบิดพ่อแม่พี่น้อง
แต่เก่าก็บ่เห็นนะ จะค่อยเห็นบ่ที
มันก็ดี ดี ดีกว่าเก่าแล้ว บ่อนดังฟืนดังไฟแล้วก็มีมุงแล้วเรียบร้อย แอ้มเบิด
จุ่มบ่เซ่แล้วเฮ็ดให้
ถือว่ามันก็ดีส่ำนี้แหละ ดีกว่าเก่า
ดีกว่าเก่า โอ้ย ดี ง่าย นอนก็สบาย ฝนตกนะ
บ่อนอยู่บ่อนนอนมันก็บ่รั่วเนาะ
เอ้า มันบ่ได้เปียกเนาะ
เจ้าบ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่ซะ
ไปวานนี้หั้นเด้
ได้หลายบ่
วานนี้บ่หามาให้เขากินบ่อนเขาดำนาหั้นใด
บ่อนลูกเจ้าอยู่ เว้าง่ายๆ ซะเนาะ
บ่อนนั้นเด็กน้อยอยู่ก็บ่ได้สู้หาดอก เขาบ่ให้หานะฮะ หาให้เขามาสู่เขาในแอนี่เด้ แล้วก็ไปเขาดำแล้วไปเบิ่งหลานให้เขา หลานสี่คนหั้นเด้ ยามข้าวยามน้ำมากินนำกัน เขาให้กิน
แบบว่าไปหาอยู่หากิน ไปเอาหลานเขาเนาะ
เอาหลาน เขาบ่ให้เฮ็ดดอก
เอาแล้ว แล้วก็ยามข้าวแล้วเขาก็แบ่งให้กิน
เขาแบ่งกิน กินนำเขาหั้นแหละ เขาก็บอกแนวนั้น เขาก็อาศัยเด้ เด็กน้อยๆ อันนี้บ่มีผู้เอานะ สี่คนหั้นเด้ ลาวก็บ่มีไผนะ ผู้เดียวลาวนะ
โดย โดย ไปอาศัยเอาลูกเอาหลานเนาะ
บัดนี้ผัดลูกไผลาวก็ไปดำนาก็ได้ ลูกกาก็ได้แทนหั้นเด้ ลาวเอาข้าวเขาเด้ ล้านปลายก็ 2 ล้าน ผู้เดียวลาวบัดนี้ น้อยมันก็บ่จักจักตัดไม้เผาถ่าน บ่จักจักไถหั้นเด้ เป็นแนวนั้นดอก คนถิ่มกันบ่ได้นะ คันสิว่าเอา อยู่กินนำกันตั้งแต่ปีมาอยู่บ้านทำอิฐ 7 ปีนี่แหละ
โดย โดย แล้วแบบไปช่อยเพิ่นไปอันนั้น ข้าวน้ำเด้ซะ เดี๋ยวนี้หั้นเจ้ากินไหมใช่
อันข้าวหั้นบ่ โอลี่ซื้อมาให้เดือนปลายแล้วแหละ แต่พุ้นแหละ กับข้าวเจ้าให้ข้อยได้กินเบิด ก็พอดีข้าวตอนนั้นมาต่อ ก็พอดีเบิด ก็พอดีอัน มึงดูไผเนาะ เตียงทอง เอามาให้ 5 โล
โดย โดย
ก็พอดีเบิดมื้อนั้น ส่ำนัด ข้อยก็กินข้าวอันนั้นเด้ งามๆ เลยเด้ ข้อยมาสองเทื่อแล้ว ข้าว 5 โล
โอ้ บ่าวเตียงมาอันนั้นเนาะ
เด้ ข้าวมา คือนอนตายนี่
โดย โดย โดย
ขนมนี่แน่ หักเบิดนำบักกะทิง ขนมชุบหนึ่ง
บ่าวเตียงเพิ่นมาให้บ่
โดย แล้วก็ลาวบ่เคยเห็นเทื่อนะ ลาวเห็นแต่ในตอนนั้น พระอาจารย์จ่องพุ้นเด้ ลาวนำมาถามเขามา ลาวมาเบิ่งซื่อๆ เทื่อหน้าเทื่อในพุ้นแหละลาวสิมา
โดย โดย สาวนางนี่แหละบอกลาวมา
อ่าน ข้อยคิดอ่านดูแล้ว บ่มีไผดอก
เพราะว่าลาวกะมานั่นถามว่าเอื้อยเฮือนลาวอยู่ไส ก็อยู่ทางเฮือนเอื้อยพุ้นแหละว่า
ป๋องปลาแน่บ่สี่ป๋อง กระทิงผัดหวง เว้าหลาย ข้อยหันสาธุเถอะนางเอ้ย ข้อยนบภาวนา ข้อยดีข้อยเศร้า อันนี้ข้อยนะ ข้อยจักไปรับจ้างระบาย หนึ่งมาข้อยก็เป็นวิน ข้อยไปไสบ่ได้ เจ้าเชื่อมึงระบายเนาะ ข้อยบ่ได้เป็นคนขี้คร้านสิมานั่งแนวนี้ได้ ข้อยเป็นวินนี่ข้อยย่างข้อยจักล้มนี่
เจ้าซักยา เจ้าก็หาซักหืดซักยายายเอ้ย
ซักยาหั้นแหละ เขาก็บอกหลายคนอยู่
ไปซักยาในอันฮ้านยาเขาเปิดอันนี้ เจ้าก็ซักยาชูเหาะชูแฮงแบบ
นั่นแหละ เขาบอกข้อย
เฮาต้องซัก แต่สาวนาง สาวนางก็ยังซัก เพราะว่าเฮาซักคือกัน สาวนางก็แปลงเลือด เพราะว่าเป็นวินเป็นเวียน สาวนางก็เป็น บ่ว่าแต่ผู้เฒ่าผู้หนุ่มก็เป็น สาวนางแฮงโรคหลายในโตนี่หั้น หลายกว่าเจ้าอีกบ่จัก
เจ้าบ่ซ้ำข้อย เจ้าบ่ซ้ำข้อยดอก
จักแหละ เจ้าก็บ่ฮู้พยาธิข้อยว่ามันมีหยังแน่ หมากขลังข้อยก็มีเบิดสองนี่บวมเบิด โรคหัวใจ เป็นปีจังไขมันอุดตันเส้นสมอง ข้อยไปอีโกเบิด ไปสแกนสมองพุ้น มีหลายอย่าง กระเพาะลำไส้บาด
บ่เป็นอันนั้น
หลาย
ตั้งสูงความดันข้อย
ความดันก็ขึ้น
กับอึกกระทึกหน่อยหนึ่งแล้วบ่ได้ เมื่อยโลด ใจจะขาด
เป็น สาวนางแฮงเป็นหลายปีแล้วสาวนาง แต่สู้ไปเพราะหยัง สู้เพราะเพื่อลูก
แม่น
สู้ตลอด จิตใจนี่เข้มแข็งขนาด แต่คือแบบซี่แหละนี่ สาวนางเจ็บมือ เล็บมือจนสิออกพุ้นเด้นี่ สาวนางยังไปดำได้นี่
ข้อยเชื่อเจ้า
ชูซี่เล็บมือออกจนส่ำนี้แหละนี่ มันไข่มันอึ้งดึง เอาอยู่หั่นแหละ
ข้อยนี่ก้มบ่ได้แล้วนี่ ข้อยก้มแล้วข้อยมันอยากล้ม ข้อยเลยตั้งสติ
สาวนางเป็นหยัง สาวนางก็ซักยากินยาประจำเลยเดี๋ยวนี้
บ่ได้ซักยา
เขาถามว่า ป้านางเจ้าคืออ้วนแท้ อ้วนแนวใด มันแบบมันอ้วนพี่โพยา กินยาตลอดเลย
ข้อยนี่ยาพารา ยาอัมปีประจำเลย
ข้อยบ่ได้ ยานี่หั่นกินบ่อยู่ของข้อยดอก
บ่ได้กินอันนี้เด้
ยาระงับประสาทข้อยซื้อมากินตลอดเลย
แบบใดระงับประสาท
ระงับประสาท เขาสิวางให้เป็นชุดก็มี บ่ชุดก็มี ชุด 150,000 ข้อยก็กิน
ปาโต
กิน ไปหารับจ้างหยังได้ นอนบ่หลับหั้นแหละ กินยา เอายาข่มลง แต่ว่าข้อย โรคข้อยนี่สิหลายกว่าเจ้าอีก
บ่ เจ้าจึงไปได้ ข้อยหนึ่งมาข้อยก็ลุกยากนั่งยาก
ไปได้ เพราะมันบ่มีผู้เฮ็ด คันข้อยบ่สู้ก็แฮงแล้ว
เจ้าแฮงหลายเนาะ ลูก
ภาระข้อยหลายไง ลูกสองคน ข้อยต้องแบกอยู่ภาระตลอดยายเอ้ย สู้เพราะหยัง สู้จิตใจสู้จนว่าล้มมื้อใดตรวจแล้ว ไปบ่ได้แล้วก็สินอนนิ่งอยู่มื้อนั้นแหละ
หลายคนอยู่ว่าเจ้าน่ะสู้ทนนะ
เป็นวิน เป็นวิน คืนนี้ก็เป็นวิน ลูกแช่ยาให้กิน ตื่นมาบ่งอบ่แงไปอีก นี่ขึ้นอีกเด้นี่ นี่เส้นนี่
คือกันนี่ เจ็บอันนี้แล้วก็เอ็นนี่ว่าขอยากบ่ข้ามในคุ้งข้างขนอง
ขึ้นอีกแหละ นางก็ได้ มันหัก แนวสิเว้าแหละ ขึ้นก็มันก็ ตาก็เจ็บคือกันนี่
เบิดนี่
ว่าซื้อยามาหยอดตาอยู่เนี่ย เจ็บตา อยู่บ่อยู่ก็เป็น ตาก็ได้จักเป็นหยัง
แบบเป็นจั่งใดเนาะ โอ้ย บาดอยากมืดตึบก็มืดตึบได้ข้อยนะ ซั่นข้อยก็
แบบนั้นแหละ ข้อยเป็นประจำเลย
ลางบาดเฮาย่างก็มันเป็นเวิง
แม่น
เป็นเวิงดำๆ แล้วเฮาต้องจึ้งซะก่อน
แบบหน้ามืดตาลาย จนล้ม บางทีก็ล้ม แบบลูกหา เห็นบ่ มื้อนั้นก็ล้ม ลูกว่า ป้าแม่เจ้าพักผ่อนแน่ ก็บ่ได้พักจักมื้อ สู้เพราะหยัง สู้เพื่อลูกนี่แหละ สู้จนอยู่จน โอ้ย ก็บ่จักสิให้คำตอบจังว่า นับแต่เงิน สมมุติว่าค่าฟืนค่าไฟ ไฟฟอกไฟฟ้าอยู่นำสาวนางเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
น้ำมันรถทุกสิ่ง
แนวอยู่แนวกิน น้ำมันหลอก น้ำมันรถ พี่สังพี่จา เสียนำบ้านนำเมือง ทุกสิ่งทุกอย่างเลย แบกภาระ มันต้องมีมื้อหนึ่งเฮามานอนคิดว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิผ่านจุดนี้ได้ ก็ต้องคิดว่า เอา สู้ ต้องผ่าน มีมื้อหนึ่งก็ต้องผ่าน สาวนางคิดว่า
ข้อยเพิ่นมีแต่แบบว่าอยากน้อยใจแล้วข้อย
คิดว่าให้มันผ่าน เพราะว่าสาวนางก็มันผ่านมาก็หลายบาทแล้ว เพราะว่าก็ทุกข์มาก็จนว่ายังผ่านได้ฮอดมาจุดนี้ ก็ได้ย้อนบ่าวเตียงนั่นแหละ คือว่าแหละ
เอ้ย ลาวก็เว้ามันเฮือนสามหลังข้อย ลาวว่า
ได้ย้อนบ่าวเตียง คันบ่ได้ย้อนบ่าวเตียงก็คือสิบ่มีมื้อนี้
ข้อยก็บ่เห็นจักเทื่อ หากเห็นมื้อนั้นละ
สู้แฮงสาวนางก็ อ้าว มื้อนี้ก็สาวนางก็บ่มีหยังหลาย พ่อแม่พี่น้องก็มาถามมาไถ่นำกัน ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด ลาวอยู่แนวใดไปแนวใด ไปหาเงินบ่ หรือว่าไปแบบใด สาวนางก็มาถามมาไถ่นำกันกับพี่กับน้อง เพราะว่าสาวนางก็บ่ค่อยอยู่เฮือน พ่อแม่พี่น้อง ตื่นมาก็แม่นไปดำนา ค่ำมาจั่งมาเห็นเฮือน แล้วก็เมื่อย แล้วก็กินข้าวกินน้ำ แล้วก็นอนพักผ่อน พ่อแม่พี่น้อง สาวนางก็จนแทบสิบ่มีเวลาเลยแหละ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นี่มื้อนี้ก็สาวนางก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ อยู่ทางแคนาดา พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ฝากเงินให้สาวนางมาเป็นสะพานบุญให้ยายแก้ว 500 บาท แต่เพิ่นหากบ่ให้ออกชื่อออกเสียง
เพิ่นบ่ให้ออกชื่ออีกแล้ว
โดย เพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกเสียง เพิ่นฝากมาช่อย 500 บาทให้เจ้า พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ
ผู้ที่ฝากเงินมาให้ข้าน้อยผู้ข้านี่ ขอให้เงินอันนี้คืนไปหาท่านหั้นแล้ว หาผู้ใหญ่ใจบุญหั้นแล้ว ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ แล้วก็ขอให้เงินความสุข ให้มีตั้งแต่ความสุข ความทุกข์อย่าได้ ให้หายพยาธิโรคา นับแต่มื้อนี้วันนี้เป็นต้นไป ให้แข็งเหื่องแข็งแฮง บ่ให้อ่อนให้เพลีย และขึ้นนั้นได้อันนั้น ไปนำทอกนำทางก็ขอให้ได้ร่มคมเงินคมคำเด้อ เจ้ามั่นให้เจ้ายืนเด้อ สาธุ ให้เจ้าร่ำเจ้ารวย
สาธุ
ถึงตลอดถึงสาวนางก็เช่นกันนั่นแหล้ว นางเอ้ย ให้เจ้ามั่นเจ้ายืน คิดอันใดให้เจ้าได้อันนั้น สาวนางเอ้ย ให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้อยู่ดีมีแฮง ให้ถืกแน่เลขเบอร์หวยนำบ้านนำเมืองเขานะ
โดย
หาเพียงให้เจ้าได้นางเอ้ย ข้อยบ่ลืมมาดประมาทคุณเจ้าก็ได้ย้อนเจ้า สาธุ ยังว่าเจ้าร่ำเจ้ารวย
สาธุ
ครอบครัวเฮือนซานเจ้าสิมีอันตะพกตะพานมาใกล้เด้อ นับแต่มื้อนี้
สาธุ
ได้ให้ได้อันนั้น
ให้สมความอวยพรเด้อ สาวนางก็ได้ สาธุ เจ้าก็ให้อยู่ดีมีแฮง
สาธุ
โดย โดย โดย
เมื่อยยังว่าข้อยนะ โดย สิไปรับจ้างพะย่างไปเพื่อหลาน หลานไปขึ้นกกไม้ไปนำ เพื่อฮอดกระสวย แล้วค่อยเฮ็ดจั่งใดก็เมื่อย
เจ้าก็วันนี้แหละ เจ้าก็ไปหาซักหืดซักยายาย
สิซักอยู่อันนี้
ซักพอได้ให้มีแฮง เพราะว่าคันเฮาบ่เบิ่งเฮาเองก็บ่มีผู้เบิ่งเฮาได้ เพราะว่าเฮาได้เงินเฮาก็ต้องแยก ซักยานำ จักเข็มจักสอง เฮาก็ซื้อแนวอื่นนำ ซื้อแนวอยู่แนวกินนำหั้นนะ เพราะว่ามันก็คันเฮาบ่เบิ่งเฮาเองก็ไผสิเบิ่ง คันเฮาบ่สู้ก็บ่มีผู้สู้ให้เฮา เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เนาะ เพิ่นก็มีกำลังส่ำนี้ เพิ่นก็ช่วยเฮาส่ำนี้ เฮาก็ดีมกดีใจแล้ว
โอ้ ดีมกดีใจแล้ว
แม่น เพราะว่ามันก็บ่มีไผที่มายื้อช่วยเฮาตลอดดอก เพราะว่าเพิ่นก็แบบภาระของเพิ่น ครอบครัวเพิ่นช่วยเฮาส่ำนี้ก็ โอ้ย
ดีใจ
สาวนาง โดย โดย นางก็คิดว่าแบບນັ້ນແຫຼະ.
ไปหาหน่อไม้หั่นเพื่อจะได้ 20,000 รอดตาย
โอ้ย
ข้อยนั่น
บ่ได้เว้า สาวนางก็พ้อเบิด ผ่านเบิดแล้วนะ ยังว่า โอ้ เพื่อสิได้เงินส่ำนี้ สมมุติว่า 500 นี่ โอ้ย เบิดมื้อก็บ่ได้ได้ โอ้ย เบิดมื้อบ่ได้
บ่เคย บ่เคย
นี่อันจะทุแล้ว เพิ่นก็ได้ช่อย โดย โดย เอ้า ซั่นเฮาก็สิบ่รบกวนแล้วยายเอ้ย โดย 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 เฮาก็บ่รบกวนเจ้า
เจ้าก็ให้มีผู้ร่ำให้มีผู้รวยเข้ามาหาก็ได้ โดย บ่ให้แนวบ่เป็นให้เข้ามาใกล้มาทัด
โดย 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 โดย
ข้อยเจ็บประสาทนำบักกะทิง
โดย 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 อ้าว ซั่นเฮาก็สิลาเมือแหละยายเอ้ย เฮาก็ได้สิเมือหาน้ำอาบใน โดย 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 พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะสาวนางกะมาถ่ายครอบครัวยายแก้วอีกแล้ว สาวนางกะมีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้สาวนางมาถ่าย เพราะว่าให้สาวนางเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง กะพอได้ลาวซื้อหมากเผ็ดแป้งนัว ซื้อข้าวซื้อน้ำแหละพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าลาวกะ สาวนางกะมาถามนำกันกับพี่กับน้อง ลาวว่าลาวหั่นไปดำไฮ่ดำนาบ่ได้ ไปหลกกล้าบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามือลาวแบบว่าคันไปถืกน้ำปุ๋ยน้ำหยังแล้วมือลาวมันกะเปื่อยพ่อแม่พี่น้อง สาวนางก็เลยมาถามมาไถ่นำกันว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด ย่านว่าลาวไปหารับจ้างเนาะ เพราะว่าคู่มื้อนี้ช่วงดำนาพ่อแม่พี่น้อง คือสาวนางก็บ่ได้อยู่เฮือน แต่สาวนางก็บ่ได้ไปรับจ้างพ่อแม่พี่น้อง สาวนางก็ไปดำนานำเสี่ยวคือเก่า บ่อนสาวนางเคยเฮ็ดแต่กี้แหละพ่อแม่พี่น้อง บ่อนเพิ่นปันข้าวปันน้ำให้สาวนาง เพราะว่าสาวนางก็ไปดำอยู่หั่นได้ 2-3 ปีนี้แล้วพ่อแม่พี่น้อง และสาวนางก็เลยมาถามยายเพิ่นว่าเพิ่นไปทางใดมาทางใด เพิ่นบ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นไปเอาลูกเอาหลานแบบว่าบ่อนคนฮู้จักกัน อยู่บ้านน้อยพู้นแหละ ทางเพิ่นอยู่แต่กี้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็แบบว่าข้าวน้ำจำปาแบบว่าเขาแบ่งให้ลาวกิน และลาวก็ไปอยู่เอาลูกเอาหลาน แบบเขาบ่ให้ลาวลงไปดำไฮ่ดำนา แบบคันถ้าว่าลาวลงไปมันก็แบบมือลาวมันเปื่อยพ่อแม่พี่น้อง มันถืกน้ำปุ๋ยน้ำหยังบ่ได้เนาะ ก็อ้าว วันนี้สาวนางก็ขอขอบอกขอบใจเด้อ ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น เพิ่นอยู่ทางแคนาดา เพิ่นฝากเงินมาให้ทางสาวนางเป็นสะพานบุญในมื้อนี้ ก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความสุขกายสบายใจเด้อ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี เจ้าคิดสิ่งใดก็ให้เจ้าได้สิ่งนั้น ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เจ้าได้สิ่งนั้นเด้อเอื้อยเด้อ นอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน เจ้าฝากมาส่ำนี้ก็ขอให้คืนไปหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าพู้นเด้อเอื้อยเด้อ ให้สุขกายสบายใจแต่นี้ต่อไป ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเด้อ ขอให้คืนหาเจ้า ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อเอื้อยเด้อ สาธุ วันนี้สาวนางก็สิขอฝากผู้ใหญ่ใจดีแม่ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน บ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศที่เข้ารับชมและติดตามคลิปของสาวนาง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้สาวนาง ให้สาวนางได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวนางก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ ก็ถ้าติดตามอีกคลิปหน้าว่าสาวนางสิไปทางใดมาทางใด สาวนางสิไปถ่ายอยู่ไส สาวนางก็สิไปถ่ายคือเก่า ก็สิถ่ายลงไปให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า ก็ให้กำลังใจสาวนางแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวนางสิได้ลาไปแล้ว สิขอจบไว้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี บ๊ายบาย